สวัสดีครับ ผวาพาเฮงวันนี้นะฮะ จะพาเฮงด้วยพาเที่ยวด้วยอยู่ใน อี พี อี พี นี้นะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสระมณีครับผม ตำบลผักตบ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ วัดนี้นี่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆนะครับ ได้ข่าวมาว่ามีอายุ เกือบเกือบสามร้อยปี สองร้อยกว่าปี สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปี นะ สร้างตั้งแต่พศสองพันสามร้อยสามสิบแปด นะครับผม เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ย วัดเนี้ยเขาจะมีสระน้ำอยู่สระหนึ่ง นะครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาจะเคยเห็นนะครับ ว่าในสระน้ำเนี่ยมีลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วเนี่ยเขาให้ชื่อว่าเป็นลูกแก้วมณีโชตินะครับ วันดีคืนดีเนี่ย ชาวบ้านเขาจะเห็นลูกแก้วเนี่ย ลอยขึ้นมาจากสระแล้วก็เปล่งแสงงดงามมาก สวยงามมาก จึงทำให้เป็นที่มาของชื่อวัดสระมณีโชตินะครับ เรียก ด้วยระยะเวลายาวนานกันมานะฮะ จนทำให้คำว่าโชติเนี่ยหายไป ก็เลยเป็นคำว่าวัดสระมณี มีความสวยสดงดงามมากครับ ก็คือเบื้องหลังผมเนี่ยนะฮะ ก็จะมี นะครับ มีโบสถ์นะครับ แล้วก็มีองค์พญานาคเนี่ย คือ เรียกว่าเยอะมากๆ ลายล้อม โอบล้อม พระอุโบสถอยู่นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายความงดงามไปให้ดูนะ เท่าที่สังเกตเนี่ยก็มี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีองค์สีเขียว องค์สีขาว มีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพระพิฆเนศเยอะแยะมากมาย ข้างๆก็เป็นลูกนิมิตนะครับ น่าจะเป็น ลูกนิมิตยักษ์นะ ที่ให้คนมาแปะทองแล้วก็มาสักการะบูชากัน เดี๋ยวผมพาชมความงดงามของวัดสระมณีนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆไปฝาก เผื่อใครที่มาอุดรธานีอยากจะ มาสักการะหรือมาตามรอยนะครับผม ก็ยินดีนะครับผม ไปครับ ช่วงที่เรามานี่ก็เป็นวันพระพอดีนะฮะ เขากำลังจะ ทำวัดเย็นกันนะครับ เมื่อกี้นี่มีการ ตีฆ้องนะครับ ตีระฆัง อ่า เพื่อที่จะ นิมนต์พระ มาทำวัด และที่ท๊อฟฟี่ยืนอยู่นี้นะฮะก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พูดเอาไว้เมื่อตอนต้นนะครับนั่นก็คือสระมณีนะครับผมนะครับน่าจะเป็นบ่อน้ำเก่าแก่โบราณตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เขาก็บอกว่าห้ามปล่อยสัตว์น้ำทุกชนิดลงในสระนะครับผมนะฮะมาก็มาขอพรเฉยๆนะครับถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ มีพระอุปคุตอยู่ข้างหลังนะครับนี่ก็มีลายนามที่จัดสร้างตั้งแต่พศสองห้าหกสี่นะครับผมเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ อ่ะ ในโบสถ์ก็มีการสวดมนต์ของพระคุณเจ้าในวันพระวันนี้นะครับแม่จริงๆอยากจะไปสวดมนต์กับท่านเหลือเกินในโบสถ์นะเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศรอบๆโดยไปฝากกันครับไป สี่ทิศเลยนะครับสี่มุมของพระอุโบสถนะฮะก็จะมีนะครับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับยืนนะครับเด่นตระหง่านอยู่ข้างหลังผมนี่ก็เป็นองค์ท้าวทศรถนะครับผมก็จะมีท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์นะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสวยมากโบสถ์สวยมากๆแล้วลมเย็นมากคืออยากจะอยู่จนแบบพระสวดให้เสร็จเลยอ่ะมันร่มรื่นมันสดชื่นจริงๆนะ อากาศดีมากอ่ะกลางวันนะร้อนแบบ เอาจริงนะวันนี้กลางวันเนี่ยตั้งแต่ลงเครื่องมาเนี่ยร้อนทั้งวันแบบ พอเข้าวัดเฮ้ยอย่างกับติดแอร์ นี่แหละคนเข้าวัดทำบุญเนี่ย คุณจะเย็นโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์ครับ <laughs>
เวเม ยาคาเมสกามสกาลิกานุโยโคหิโลโกอุตปาติตังโกปนิตังโลกังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวโกเปอนันโนสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิเมภิกขเวโกเพอนันโนสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาวันติปริวัติตันทวานสักการังยถาภูตังญาณทัสสนังสวิสุทธังอโหติอัตถหังภิกขเววะเทเวนวะมาเลนวะปัมมุนาวะเกนะทิวะโลกัสเม เวโสมหาพระมานังเทวานังสัทธังสต ปริตาภาเทวาสัตมนุสเวโสเมสุธัมเมสุจาโกอุตปาทิยานังอุตปาทิปะวะเทเวนวะมาเลนวะปัมมุนาวะเกนะติวะโลกัสเม เวโสมหาพระมานังเทวานังสัทธังสตวะปริตาภาเทวาสัตมนุสเวโส
ก็โอ้โห ชื่นใจได้ไปทำวัดเย็นกับ พระคุณเจ้าแล้วก็สามเณรนะครับ ได้พักหนึ่งเพราะว่าวันนี้ ผู้ที่พาเรามาเนี่ยสจยิมเขามีเป็นประธานสวดพระอภิธรรมศพก็เลยต้องรีบกลับเข้าเมืองนะครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวนะครับหลายๆที่ในวัดที่อุดรธานีเพราะว่าอยู่นี่สองวันน่าจะไปได้หลายวัดอยู่นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับอนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุครับ